อันนี้หมอลำร้อยเอ็ดเด้อคณะหยังน้อคณะหยังน้อ
กระเทียมบันเทิงศิลป์ครับผม
กระเทียมบันเทิงศิลป์
ครับผม
อัน
นางเอกครับกระเทียมบันเทิงศิลป์
นี้หมอลำร้อยเอ็ดนะครับมาเดินทางมา งาน เฮ้ยแต่ดนตรีก็มากหลายเลยครับพี่น้อง
นี่รับรองครับรับรองจีบสาวคู่
ลำลองจีบสาวคู่กันมาเนาะ เอาสาวคู่สาวคู่ลุกสาวคู่ลุก
ซื่อ
ตั้งใจแน่นอนเอ้ยเพลงเดียว
ๆลุกขึ้นมาสาวคู่
เอาสาวคู่ลุกเลยแม่สาวคู่
เร็ว
อันนี้ม่วนๆกันตามภาษาพี่น้องเด้อครับ เด้อพี่น้อง อ้าวขึ้นแล้วสาวคู่ขึ้นแล้วบัด ม่วนหลายม่วนหลาย
ถ้าคนสวดเจ้าวันไปเฮ็ดออกอากาศ
หมอลำออกแล้ว
หมอลำบอกแล้วเมื่อไหร่หมอลำบอกแล้ว
อันนี้มูนางเอก
เอาอย่าถอยไก่แล้วฟันเพิ่นเกี่ยวกันเพิ่นต้องอยู่ใกล้ๆกันเด้
อายกันนอกกันเนี่ยนางเอกอะไร
จังมาฟังเด้อสู่ ได้เป็นสาว
ทิปน้ำโมกับเบิดแล้วล่ะบัดเนี่ย เอาขึ้นไปเบิดแล้วทิปน้ำโมก็ได้ หมอลำหมอลำ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาก่อน
เอาที่ไปก่อน
มองดูวนวนแก่ แหนมเป็นคือเสีย คือพระอินทร์มาเคียง คิ้วละทาง
อ่อนซ่อนเสียงหลาย
มาเสียดายเอา ใช่จนคนขมอดมาพบยอดอะไรแต่ในแต่ตา
เอาดีๆสาวคู่ก่อนดีๆสาวคู่น่ะ
มักได้บ่น้องลา มักอยู่บ่
โอ้ยใจง่ายเหรอวะ
ใจง่ายแต่สาวคู่ก็ได้
มักอยู่บ่น้องลา เดี๋ยว มักอยู่บ่
ตอบด้วย สาวคู่
มักอยู่บ่น้องลา มักอยู่บ่บ่ลำที่บ่มีเงินคำไผสิเรียก
เอาท่านผู้ชมก็สวดสวดนะท่านผู้ชมก็สวดสวดนะ
คุณครู
เฮ้ยท่านผู้ชมเต็มเวทีเลยเด้อเนี่ยเด้อ
ลานางเอ้ยบ้านอยู่ใสแท้ๆเพราะสิได้ไปยามเด้อบ้านอยู่ใส มือกัน อย่าหาบารมราม
โอ้ยก็เล่นตัวเนี่ยสาวคู่กันได้โอ้ย
หากห่วงในมโนแม่
เล่นตัวไปก่อน
ขอได้แค่เป็นสู้สิได้บอกคุณครู ให้ลืมตุนคนถูกซ้ำสายลำลอง
เมื่อนี้สร้างมาจากบึงกาฬเด้อครับนักร้องเนี่ยหมอลำเนี่ย
มักอยู่บ่
มางานนี้โดยเฉพาะ
เล่นตัวแล้ววันนี้
ให้ลืมตุนคนถูกซ้ำสายลำลอง มักได้บ่น้องลา
มักแหน่มักแหน่ สาวคู่กับมักแหน่
มักบ่สาวคู่มักบ่ จะเฮ็ดหาจังซั่น
เออ มันก็ต้องเรียนโตเนี่ยจักหน้อยแหละเนาะสาวคู่ก็ได้
โอ้ยสาวคู่เนาะ
เออ
หลานเอ้ย ไอ้นี่ปรารถนาแล้วเมืองแก้วกระดานหอด สายตาต้องนวลแก้วอยู่ในถ้ำที่คนหานางเอ้ย เจ้าสิว่าจังไหน
อ้าว
นางเอกคอยแม่
ขอได้แค่เป็นสู้ สิได้บอกคุณครูให้ได้ตนคนถูกสามสายลำลอง จองเบิ่งบ่ลำบางต่างเอาบุญมาคุณแม่คันบ่เห็นแก่หน้าบ่หาเรื่องลวงเกินเด้อ
เป็นหมอลำเนาะพระเอกหมอลำเนาะ
ไกลกันสุดขอบฟ้า ก็หูอยู่ดอกพอแห้งแต่อยากแปลงสะเพาทองลองลงไปหาน้อง
เปิดวงเล่น
เน่าจะได้หอนห้อง
เขาเป็นแดนเซอร์
ไม่เห็นท้อง
เอาลงย่าขึ้นได้ไหมลงย่า
ลานะ
เอาฟ้อนน้ำฟ้อนไอ้เพ่งซ่าๆน่ะ
กอดปันพันเกี่ยว
เออ นั่นละได้การ
พี่ ขอยืม
ได้การลง YouTube ไปเลยลงย่า
ยืมได้พี่บอก พี่ขอยืมได้บ่น้อง
เฮ้ยปวดแล้วปวดแล้ว
แน่จากทาน
ค่าตัวลังหนึ่ง
ค่าของน้อดังคือกินกา
หน่อยโพด
นางคือแนวน้ำสางไพศาลอันโกเจอ อันโก บ่สมเสือสัตว์น้อง สะดุดตำน้ำที่เป็นหงพันกาตำสกุลบุญน้อย อดพอสงสารคอย
เอาคนมาเอาแดนเซอร์ตัวเนี่ยนั่งลง
สงสารเสือไฟฟ้าเห็นหน้าผู้คอย โอ้ มาบุญพี่น้อยน้องซอยเยอะยกดวงมาซาตาตกแค่ซอยหาแนวคำ พี่ได้เป็นหมอลำเธอได้เป็นนายแล้ว อย่าลืมแล้วผู้นับ ลาได้เงินเดือนใช่แล้วอย่าลืมค่าราษฎรดีน้อง ยามกำแก้วกำกอง เกิดทุกข์ทรมาน พี่เป็นคนลำขามเสือนบ้านเรา หัวเราเวยมาแล้ว ว่าโย พักกัน
เอายังไง
เอามือต่อ มาตาม คนงาม โอ้ยเด้
ให้มันเป็นให้หนู ให้ว่าฟ้าตัวนี้ฟ้าตัวนี้
เอาสวดสว
สวดพี่น้องสวดสวด
สวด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 
อันนี้สาวโค